ถ้าสมมติพี่ๆเขาสามารถพาหนูรอดได้เกินสิบนาทีหนูจะต้องถอดตัวนอกออกให้พี่หนึ่งชิ้น
ไปแล้ว ไอ้เอ้ยอยู่นี่เฮ้ยแม่งตีเอ้ย เฮ้ยโอ้ยแม่งต่อยแม่งต่อย
ไม่มั่นใจว่ามันอยากเล่นให้ชนะหรือมันอยากเห็นน้องถอดเสื้อกันแน่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับน้องมากดนะครับผม หลังจากที่เราปล่อย อี พี แรกออกไปเนี่ยก็ทำให้เกิดการระบาดของโควิดอีกหนึ่งรอบนะครับผมทำให้
เพราะเราใช่ไหมพี่
ทำให้เกิดอาถรรพ์อาเพศขึ้นมานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเล่นเกมร่วมกันได้ณสถานที่เดียวกันคอนเทนต์ของเราก็คือเราจะต้องพาน้องๆมากดในรายการเรานะครับผมวันนี้เราจะเล่นเกมอะไรครับพี่เพชร
เอ่อ Home Sweet Home ภาค Survival ครับพี่ ที่แบบว่าจะมี Hunter หนึ่งคนในเกม คนที่เหลือต้องเล่นเป็นคนธรรมดาที่คอยหนีการไล่ล่า เกมเนี้ยมันยังเป็น Early Access เขาเรียกงี้ใช่ป่ะบอส Early Access
ใช่ครับ
ใช่ก็คือตัวเกมเนี่ยมันยังไม่
beta ป่ะเป็น beta
ใช่
ประมาณนั้นพี่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ซึ่งจริงๆผมว่าผมมีเซียนเกมอยู่คนหนึ่งนะที่วันนี้เราชวนเขามาเล่นด้วยกันกับเราก็คือพี่เจตจากเพจตุยนุ้ยตุยแดกนะครับผม
เจเจพี่เจสวัสดีครับ
เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับ
อ้าว เขาอุตส่าห์พูดออกตัวให้มาเก่ง
สายตามองกูก่อนยังไม่ต้องมองน้องไอ้สัตว์กูเห็นนะกูเห็นนะไอ้บอสพอน้องโผล่มานี่ก็มองแต่น้องไอ้ห่า
ไม่ผมดูหน้าจอดิกูติมอยู่เนี่ย
ไม่ได้เป็นแฟนของติมนะครับแล้วก็นิพาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็มีนายามอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งทั้งสี่ตัวเนี่ยจะมี skill ที่ต่างกันมีความอึดมีนู่นนี่นั่นอะไรที่มันต่างกันแล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งล่าเนี่ยก็จะเป็นผีนะครับผมซึ่งผีเนี่ยก็จะเป็นผีผู้หญิงชื่อเบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยุ้ยยุ้ยเป็นไงบ้างลูก
สบายดีค่ะแต่ว่าไม่ค่อยสบายปอดบวมนิดหน่อย
Oh my god Stop your fucking lying
ไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราเล่นเกมก่อน
อ๋อโอเค วันนี้น้องยุ้ยจะต้องเข้าไปเป็นผู้เอาตัวรอดกับน้องบอสกับน้องเพชรนะครับผมคือน้องบอสกับน้องเพชรเนี่ยจะพาหนูเนี่ยให้อยู่รอดจากผีให้ได้ถ้าสมมติพี่ๆเขาสามารถพาหนูรอดได้เกินสิบนาทีหนูจะต้องถอดตัวนอกออกให้พี่หนึ่งชิ้น
พารอดใช่ไหมหนูก็ต้องถอด
นะครับ
เขาตายก่อนสิบนาทีพวกพี่เขาจะเป็นคนถอดกันเองทั้งสองคน
สรุปไม่ใช่พวกเราไอ้เหี้ยพี่เจดยืนนิ่งเลยไม่ทำพี่เจด
ใช่ ระหว่างน้องถอดเสื้อกับผมนมพวกผมพี่เจดอยากเห็นอะไรมากกว่ากันพี่ต้องคิดแล้วพี่
ผีมันจะไล่จับอะไรหนูอะคะ
มันทรมานเหมือนกันนะช่วงนี้มันทำอะไรไม่ได้เลย
งั้นใช้ผีมาจับแทนนะคะพี่ <laughs> ช่วงนี้ social distance นะคะมาจับแทน
ขออย่างเดียวว่าผีอย่าจับผัวเลย
ครับผมเดี๋ยวผมขอบอกผีก่อนครับผมเป็นไอติมนะ
ผมเป็นนาเป้ครับ
เป้
เป็นนิพาค่ะ
ครับ
นี่เจอแล้ว
สู้ตายนะมีอะไรเราตายกันก่อนนะ
เอออยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ตรงนี้ทั้งเกม เราก็ต้องไปหาไอ้กล่องหีบที่มันเป็นอย่างนี้นะเพื่อที่จะเอา
อะไรอ่ะยัน
อุปกรณ์ทำพิธีต่างๆเพื่อที่จะไปทำพิธีไล่ผี
ว่าพี่ได้ทูบแล้ว
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหาเดินไปหาบอกไม่ได้เดี๋ยวพี่เจ็ดล่อ
โอเคมา
เราไปสวดมนต์กันครับ
สวดแล้วเลย
สวดมนต์ช่วยกันสวดได้นะ
สวดไปสวดไปพี่พี่เพชรพี่เพชร
ครับครับครับเฮ้ยเดี๋ยว
ยัง
ไงครับ
บอสป้องกันยุ้ยไว้
เป็นบ้านผีปอบเลยนะครับ
โอ้ย
รอยเลือด
ไปหลบกันครับไปหลบกดกดกด control ครับยุ้ยกด control ย่อได้
ไอหมวกมันสู้ อยู่ไหมนะ
อีกกี่นาทีบอสอีกกี่นาที
สามมาสองนาที
โอ้โหไล่รัวๆเลย
ตี โอ้ยโอ้ยโดนสาดโดนสาด
ยุ้ยมานี่เร็วยุ้ย อะไร
จ้วงแม่งเลย
อย่าไปแทงยุ้ย แทงกู
เฮ้ยสู้เหรอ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 
ยุ้ยหนี
เกือบตายเมื่อกี้
แม่งหักใบมีดก่อนหักใบมีดก่อน
ยุ้ยเราจะตายกันแล้ว
ไปไหนน้องสาวช่วยพังให้พังให้ เอาไปไหนวะ เฮ้ยแม่งตีไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย
ตอนนี้เวลาผ่านไปสี่นาทีนะครับสี่นาทีแล้ว
บอสพี่ว่าพี่เจ็ดเขาอยากเห็นหัวนมเราอ่ะเขาจริงจังมากเลย
เอาแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
เขาจริงจังมาก
อยากดูของผู้ชาย เฮ้ยนะยามนะยาม นะยามเสร็จไปหนึ่ง
บอส
ตอนนี้เพชรดาวมาแล้วนะครับเพชรล่วงมาแล้วนะครับ
โอ้ยพี่คนทิ้งถูก
เฮ้ยแม่งสู้แม่งสู้
ประคำประคำยุ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยไม่โดนนะ นี่แทงแล้วแทง
อย่าแทงหนู เจ็บ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย
เจอดาบ lightsaber กูมา
มาแล้วเหรอ lightsaber โดนไหนวะ
ไหวแค่เยี่ยวไหว
อยู่นี่ แม่งตีเอ้ย
อ๋ออยาก
มึงตามกูไอ้เหี้ย
จูรุด
เจ็ดนาทีนะครับจะเจ็ดนาทีแล้วนะครับผม
เอ๊ยยังไงเนี่ย ฆ่าเลยดีไหมนะแอบหรือ ติดยันติดยัน
เข้าไม่ได้ว้ายมันมาแล้ว
ยัน จึ๊ก
โอ๊ยโอ๊ย
จริงๆผมว่าถ้าถ้าเฉลี่ยแล้วก็ถ้าไปช่วยได้ก่อนสามสิบวิสุดท้ายเนี่ยน่าจะพอรอดอยู่
ไอ้ผีเหี้ยมึงยังเฝ้าวิญญาณเลย
เอวิญญาณเอวิญญาณ
เฮ้ยยืนเฝ้าทำไมตรงนี้
เฮ้ยแม่งวิ่งเร็วเกิน
อย่ามายุ่งกับกู
ตายหมด ตายเรียบ
โอ้ยโถแตก
นะจังหวะจังหวะจ้วงจังหวะจ้วงนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวผมให้โอกาสพวกคุณอีกทีหนึ่งแต่ก่อนพวกคุณจะไปเล่นต่อเนี่ยตามกติกาครับถอดเสื้อครับทั้งสองคนครับพี่บอสกับพี่เพชรครับ
บ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง
พี่เจ็ดอยากเห็นหัวนมพวกผมมากกว่าแล้วแหละพี่ดูพี่จริงจังมากเลยนะ
เอางี้ผมอธิบายกติกาของ part สองก่อนเรามีสิทธิ์ที่จะเห็นน้องยุ้ยถอดเสื้ออีกรอบนะครับผมแต่ว่าอันนี้ถ้าทั้งสองคนทำไม่ได้ต้องหยิบน้ำแข็งนะครับมาถูตัวเองสำหรับอันนี้นะครับผม
พร้อมครับสำหรับตาที่สอง
ส่งเลขห้องไปแล้วครับ
เลขห้องห้องพี่หรือห้องเกมคะ
ไอ้ห้องพี่เอง
ใช้เจนครับพี่ถ้าเกิดสมมติว่าคนหนึ่งตายอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาชุบกันก็จะได้โฟกัสที่ตัวเองเอาชีวิตรอดคนหนึ่งที่เป็นเจนตายแล้วใช่ไหมที่เหลือก็ไม่ต้องห่วงเรื่องชุบละเอาชีวิตรอดตัวเองให้ถึงประมาณแบบนาทีกว่าๆได้จนเจนอีกคนนึงกลับมา
เอายังพร้อมยัง
สิบนาทีนะบอส
นาทีเพื่อความอยู่รอด
ปกป้องหนูด้วยนะคะ
ครับผม
เวลาตกใจยุ้ยร้องไงคะ
ฮะ นี่ใช่ไหมพี่
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนกันนะ
ว้ายไอ้เหี้ยตกใจ
จ้วงแม่งไม่โดนไอ้แม่งสาดน้ำมนต์
อะไรอะไร อะไรอะไรไอ้ติดสตันมาดิเวน
ผมผมไม่เอาชนะแล้วครับพี่ผมเอาอยู่ให้ได้สิบนาทีผมคิดแค่นั้นเลยครับ ผมคิดแค่นั้นเลยพี่
แทงแม่งเลย ว้าย
เหี้ยไอ้เหี้ยจะมายุ่งกู ไปแล้วพี่มัน
ไอ้เหี้ยตกใจ
ไม่ผีตกใจผีตกใจทำไม
จุ๊บ
คนลืมเรา
เข้ามา
จุ๊บ
โอ้ยโอ้ยแจกเป็นลูกเลย
ไม่ไม่มั่นใจว่ามันอยากเล่นให้ชนะหรือมันอยากเห็นน้องถอดเสื้อกันแน่
มาแล้วจ้า
แล้ว
ไปไหนน้องสาว ขอแทงหน่อย
เฮ้ยใจเย็น
จึ้ง
เฮ้ย
เจ็ด
เออโอเค
เฮ้ยโอ้ยแม่งต่อยแม่งต่อย
กี่นาทีแล้วบอส
เฮ้ยแทงไม่โดน
ห้านาทีห้านาที
เฮ้ย
<laughs> จุรุต
ทำอะไร
โอ้ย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 มีคนมาปกป้องเหรอ
ทำอะไร ทำอะไร
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยล่ะจะไปไหน
ไปฆ่ามันเลยอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้สัส วิ่งเร็วซะด้วย
เตอเตอ
ได้ยินนะได้ยินนะมีใครอยู่ในตู้หรือเปล่า อืม
ผมดูเวลายาวๆเลย
พี่เพชร พี่ไม่คิดจะมาเล่นเกมกับคนอื่นโอ้โหเสียแล้ว
ฮะ อยู่นี่พี่อยู่นี่
พี่มายืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้ยเอายาไปฉีดยัง
พี่ยังไม่คิดจะไปช่วยคนอื่นเลยเหรอ
ตายตายแทงเอ้ยเอ้ยเอ้ย รอหน่อยรอหน่อยแม่งมุดอีกแล้ว ตาเอ เฮ้ยปิดประตูใส่
อยู่ไหนวะ
ไป
ไปไหน
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
กัน ไปไหนกัน ไอ้หนู แทงไม่โดน อยู่ไหนกันนะ
หนูแอบที่ปลอดภัยที่สุด
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเจ็ดนาที ขอแทงหน่อย <laughs> โอ้ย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 
ยุ้ยออกมา
อยู่ไหนกันจ้าน้องสาว
บอกให้เขาหลบไปแต่เขาออกมาให้เขาทำอะไรกันแน่
<laughs> ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู
ไหนมึงอยู่ไหนมาต่อยอุ้ยเหี้ย
<laughs> ไอ้หนู
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ
ขอแทงหน่อย
เดี๋ยวกูพูดเล่นกูพูดเล่นเดี๋ยว
<laughs> ไม่พูดเล่นแล้วไอ้
อยู่ไหน
ไอ้โยกเจอการหลบแบบดิจิตอล
ไอ้แม่งไม่โดนแม่งเอ้ยหลบแบบดิจิตอล
หลบแบบดิจิตอลมาดิ
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่โยกโยก
ไอ้
โยกโยกโยกไปไกลแล้วมาดิมาดิ
ไม่โดนวะ ไอ้
มาดิมึงกูหัวมึงมึงมาดิมาดิเอาเปล่า
อ่ะกูเหนื่อยแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย หลบหลบจนผีรำคาญแล้วพี่เพชรกูอยู่ไหนเนี่ย
เดินหาอยู่เนี่ยจะไปช่วยบวกเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่นี่ไง
พี่เพชรพี่พี่พี่เอื้ออะไรไงกูตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า เอาตายหาละ
โอ้ยโอ้ยโดนฟาดโอ้ยโอ้ย
นาทีสุดท้ายครับ
อืม
พี่เพชรพี่เพชรเอาไว้ก่อน
ครับ เดี๋ยวก่อนเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
เฮ้ยเอ้ย น้องสาวโอ้ยโอ้ยโดนสาดโดนสาดน้ำมนต์ มองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูเองเลยกูเองเลยต้องผมผม
แป๊บนึงบอสแป๊บนึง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 กำลังไปแล้ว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 บอส
ไหว้พระอยู่นะครับ
ไปแล้วไปแล้วมาแล้วบอส
พี่เพชรอยู่อย่าตายสี่สิบวิพี่เพชร
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนสี่สิบวิ
น้องสาวจะไปไหนขอแทงหน่อย จูรุต
หมดแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายครับสามสิบวิสุดท้าย
เดี๋ยวพี่กาดให้มาไปเอานี่ไว้ก่อนไว้ก่อน
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย
วิสุดท้าย
สิบวิสิบวิ
เฮ้ยมันสู้ว่ะ
สู้อ่ะเก้า
ยื้อก่อนยื้อก่อน
อืม
สี่ สาม
เฮ้ย
สอง
อย่าวิ่งดิวะ
หนึ่ง
เอ้ย หนีหนีหนีก่อน
นี่
แล้วบทสรุปของวันนี้นะครับผมสำหรับจับน้องมากด อี พี สอง เวอร์ชันเล่น From Home นะครับผมตัวเกม สิบห้า นาทีเนี่ยไม่ได้ชนะนะครับผมแต่ก็ตาม mission เราก็คืออยู่รอดได้เกิน สิบ นาทีนะครับผมสำหรับ part สองสำหรับเกมนี้เป็นไงบ้างสำหรับผีกระชากหัวเมื่อกี้เป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้ครับ
เสียววาบเลยค่ะเวลาผีผีตามหานี่คือเสียววาบเลยร้องเลยค่ะพี่
อืม เหรอคะ โอ้ใจคอไม่ดีเลยจริงๆ <laughs> อ่ะ
<chuckles>
ตามกติกาน้องยุ้ยอ่ะเสื้อตัวนอกครับน้องยุ้ย
ค่ะ
โอ้โห วันนี้วันนี้ใส่เสื้ออะไรอะคะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่มือกูแล้วแหละ
เกาอกค่ะพี่
ริโอเหรอคะหมกเห็ดปะ
<chuckles>
เออน้องยุ้ยเป็นไงบ้างน้องน้องยุ้ยปกติเล่นเกมอะไรบ้างครับปกติ
ตอนนี้ก็มี stream เกมพวกเอ่อแนว MOBA ค่ะคล้ายๆคล้ายๆพวก อาร์ โอ วี ค่ะแต่ว่าเป็น Mobile Legends นะคะแล้วก็มีเล่นเกมที่คล้ายๆกับ Home Sweet Home ด้วยค่ะก็จะเป็น Dead by Daylight
ชอบเกมแบบไหนมากสุดครับ
หนูชอบเกมที่ต้องผจญภัยผ่านด่านนะคะมันรู้สึกแบบท้าทายดีแล้วก็ฝึกสมองเราด้วยค่ะ
อืม แล้วชอบผู้ชายแบบไหนครับชอบชอบผู้ชายแบบ
<chuckles> ชอบผู้ชายอบอุ่นค่ะชอบผู้ชายอบอุ่นดูแลดี
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ <chuckles>
เออดูแลดีมากเลยเมื่อกี้เกือบตายหายเอ้ยเพจน้องยุ้ยชื่ออะไรนะเพจน้องยุ้ยชื่ออะไรเดี๋ยวฟังหน่อย
เพจยุ้ยชื่อเล่นไปวันๆนะคะ ไอ จี ก็ D O L L Y underscore Y U Y นะคะ
ขอบคุณน้องยุ้ยมากนะครับที่มาสร้างสีสันให้นะครับถ้าตอนไหนละลาบละล้วงไปพี่ขอโทษด้วยนะครับนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสนุกมากๆเลยนะคะพี่ๆไว้ชวนมาเล่นใหม่นะคะ
อ่ะพี่เพชรฝากพี่เพชรฝาก
ครับผมอย่าลืมติดตาม YouTube นะครับผมช่อง PEEPz นะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage PEEPz นะครับผม
รีบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผมเจอกัน
แล้วก็
อี พี หน้าถ้าผ่านช่วงโควิดนี้ไปเดี๋ยวชวนน้องยุ้ยมาเล่นเนาะ
ได้เลยค่ะยินดีเสมอค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันทีหนึ่ง อ่า เจอกันครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย